สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็มีเมนูไข่ง่ายๆมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ กับเมนูไข่ยู่ยี่ราดพริกน้ำปลานะคะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี ไข่ไก่สามฟองค่ะ พริกกระเทียมมะนาว อันนี้ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตอกไข่ก่อนนะคะ อย่างที่เราบอกทุกครั้งนะคะว่าเราจะไม่ตอกไข่ใส่ลงไปในกระทะทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าไข่เน่าเนี่ยก็จะทำให้เราต้องล้างกระทะใหม่หมดเลยนะคะ ตอกไข่เตรียมไว้เสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มทำพริกน้ำปลากันค่ะ วิธีการทำพริกน้ำปลาของเรานะคะ ก็ง่ายๆค่ะ หั่นกระเทียมค่ะ หั่นบางๆนะคะ ต่อมาก็หั่นพริกนะคะ สุดท้ายก็หั่นมะนาวเตรียมเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำเครื่องที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำปลาเลยค่ะ สุดท้ายเราก็บีบมะนาวลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันนิดหน่อยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้น้ำปลาไว้สำหรับราดหน้าไข่ยู่ยี่แล้วค่ะ ต่อไปเราก็ไปเริ่มทำไข่ยู่ยี่กันค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เอาแค่เขาพอไม่ติดกระทะค่ะ และพอกระทะร้อนนะคะ ก็ให้เราใส่ไข่ที่เราตอกไว้ลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ เจาะให้ไข่แดงแตกแล้วก็ทำให้เขาดู ยับเยินยู่ยี่อะนะคะ พอไข่เริ่มสุกเป็นริมๆอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราปิดไฟได้เลยค่ะ คนต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ความร้อนจากกระทะที่เหลืออยู่ก็จะทำให้ไข่ค่อยๆสุกเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อไข่เริ่มจับตัวเป็นแผ่นกันแบบนี้นะคะ ก็ให้เรายกขึ้นจากเตาแล้วก็นำไปเทราดข้าวได้เลยค่ะ เมื่อเราเทไข่ยู่ยี่ออกจากกระทะมาราดข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะเราก็จะโรยหน้าด้วยพริกน้ำปลาที่เราทำไว้ค่ะ ส่วนพริกน้ำปลาที่เหลือนะคะ ก็ให้เราเสิร์ฟเคียงคู่กับตัวไข่ยู่ยี่ไปค่ะ แล้วก็อาจจะเคียงด้วยผักอย่างเช่นแตงกวาหรือว่าอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ อันนี้นะคะเราเลือกทานคู่กับกิมจิค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวไข่ยู่ยี่พริกน้ำปลาค่ะทำง่ายไม่ยุ่งยากวัตถุดิบก็น้อยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญอร่อยมากนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ